เพิ่งกลับมาจากสองประเทศครับไปเวียดนามมาเวดานังฮอยอัน นะแล้วก็ไป กัมพูชามานะครับเดือนพฤษภาคมมีสองทริปนะครับเพิ่งมีโอกาสได้ล้างรถนะครับผมนี่ล้างรถเองนะ นะครับอันนี้ตัวเครื่องยนต์นะกล้องแพนเข้ามานี่ซูมเข้ามานะครับการดูแลรถยนต์สำหรับผมนี่นะครับ ห้องเครื่องนี่ผมจะไม่ล้างนะ เช็ดเอา อ่ะเลยได้ทีมาคุยกันนะครับเช็ดไปคุยไป นะครับว่าคันนี้นี่ผมบำรุงอะไรบ้างระยะ สองแสน เกือบ สองแสนห้าหมื่น ละนะครับสิ่งที่ผมทำไปนะครับและจำเป็นต้องทำก็คือผมไม่สนใจเลยว่า ศูนย์บริการเนี่ยเขาจะพูดว่าดูตามอาการ หม้อน้ำผมเปลี่ยนไปประมาณ สองแสน โล เปลี่ยน สองแสน โลนี่ผมเปลี่ยนเลย นะครับเพราะว่าเสียไม่เสียผมเปลี่ยนอันนี้หม้อน้ำอันใหม่ ปั๊มน้ำ วาล์วน้ำที่อยู่ข้างในคงถ่ายไม่เห็นหรอก เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับของเก่าเสียไหมไม่เสียครับไม่เสียนะครับแต่ผมเปลี่ยนนะครับเพราะว่าไหนๆก็ถอดละทุกคือทุกอย่างในรถยนต์ของผมเนี่ยนะครับ มีระยะ คันนี้เป็นรถที่เดินทาง คาราวานต่างประเทศการเดินทางคาราวานต่างประเทศนั้นหมายความว่า มันเหมือนเครื่องจักรอะสมมุตินะเป็นเครื่องจักรผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งมันพังขึ้นไปเครื่องจักรอาจจะหยุดเลย นะครับไปต่อไม่ได้ จะไปต่อได้ ก็ต้องซ่อม ซ่อมก็ต้องเสียเวลาเสียเวลาอาจจะมีสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงหรือเป็นวันหรือสองวัน คันนี้ผมกล้าบอกเลยครับว่ามันเสียไม่ได้เพราะมันเป็นรถนำคาราวานคิดดูนะครับถ้ารถนำคาราวานมันเสียก่อนเนี่ย มันจะเอาหน้าเอาตาไปไว้ที่ไหนอ่ะกล้องมามุมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องบำรุงนะครับไอ้เช็ดนี้ไม่เกี่ยวกับบำรุงนะครับอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับมันเป็นโรคจิตไม่ใช่โรคจิตครับเป็นโรคเป็นโรคของผู้ชายครับ นะครับชอบห้องเครื่องสะอาดสะอาดผมไม่เคยเช็ดนะ อ่ะมาดูกันนะครับคันนี้นอกจากนี้ผมทำอะไรบ้างไอ้นี่ผมเปลี่ยนแล้ว นะหม้อน้ำแรงดันอันนี้แตกไม่ได้นะครับถ้าแตกบรรลัยเลยนะครับจะมันไม่เหมือนรถยุคเก่านะครับเอาขวดน้ำมาใส่ก็ได้ อันนี้มันเป็นแรงดันนะครับฝาหม้อน้ำมันก็ไม่มีแล้วน้ำอยู่ที่ตรงนี้นะครับแรงดันอันนี้ระวังให้ดีเวลาท่านเข้าศูนย์เนี่ยนะครับบางทีเขาปิดไม่สนิทมันต้องดังกรึกเลยนะ มันต้องตรงแนวนี้นะครับ คือรถยนต์สำหรับผู้ชายเนี่ย เวลาท่านไปศูนย์บริการเนี่ย ท่านแค่เอา กุญแจให้เขาแล้วคุณไปนั่งกินกาแฟดูทีวีมันไม่พอนะคุณต้องถามเขาด้วยว่าทำอะไรเวลาเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยคุณต้องถามเขาก่อนใส่น้ำยา flushing ไหมน้ำยา flushing เป็นแบบไหนใส่เข้าไปผสมหรือเป็นแกลลอน นะครับถ้าเป็นแบบตรงนั้นมันยี่ห้ออะไรเกรดอะไรนะครับเพราะว่าน้ำยา flushing บางยี่ห้อเนี่ยนะครับใช้วิธีการเอาน้ำมันเครื่องเก่าถ่ายหมดถ่ายออกก่อนแล้วก็เททั้งขวดมันสูญเสียความหนืดไปหรือเปล่าถ้ามันสูญเสียความหนืดนะครับเครื่องยนต์เราก็เสื่อมไปเลย ระหว่างที่เขา flushing อย่างผมคันนี้ดูแลด้วย Liqui Moly นะครับอันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้ คันนี้ไม่เคยเข้าศูนย์นะนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงมาเนี่ยผมไม่เคยเข้าศูนย์เลยเพราะผมเชื่อมั่นว่าถ้าดูแลเองดีนะครับไม่ได้ซ่อมเองนะดูแลเองดีดูแลก่อนแล้วค่อยซ่อมถ้าดูแลดี ซ่อมนี่มันจะไกลมาก นะครับมันมันไม่ไม่ได้ง่ายๆนะครับที่จะเสีย อ่ะของผมใช้ Liqui Moly flushing ซึ่งเขาวิจัยกันแล้วน้ำยา flushing ของ Liqui Moly ไม่ทำลายความหนืดของน้ำมันเครื่องเดิม เสร็จเรียบร้อยถ่ายออกเปลี่ยนน้ำมัน เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องใช้ของแท้ของศูนย์ นะครับ อะไรอีกนะครับใส่สารเคลือบ Ceratec ของ Liqui Moly นะครับใส่น้ำมันเครื่องตอนนี้ก็ยังคบหากับสมาคมกับ เบอร์เดิมอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเป็นของ Liqui Moly ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับสเปคมันได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลแต่ผมเปลี่ยนทุกหมื่นโล เชื่อศูนย์ก็แล้วแต่จะเชื่อเชื่อไปแต่ผมเนี่ยนะครับก็คือ เชื่อวงการ วงการเขาคุยกัน บางคนบอกวงการไว้ขายของเน้นขายของเน้นขายของก็ช่างมันนะครับคุณก็ฟังแล้วตัดสินใจดูน้ำมันเครื่องเนี่ยมันใส่ไปเนี่ยนะครับมันก็เริ่มถดถอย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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันรองรับการถดถอยได้ขนาดไหนเขาก็ว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับคราวนี้บางคนหมื่นโล ถ้ากระเป๋าสตางค์ไม่มีปัญหาก็จัดการเปลี่ยนเลยนะครับถ้าคุณอยู่ในในประเทศไทยคุณอาจจะหมื่นห้าเปลี่ยนก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่รถผมเป็นรถเดินทางระหว่างประเทศ ผมพูดคำว่ารถผมพลาดไม่ได้นะครับเมื่อกี้พูดถึงปั๊มน้ำมาเข้ามาหน่อยปั๊มน้ำวาล์วน้ำเปลี่ยนแล้วนะครับ อะไรที่เป็นกลมๆหมุนได้หน้านี้สายพานตรงนี้นะครับมู่เล่อะไรต่างๆนะครับผมเปลี่ยนใหม่หมดนะครับหน้าคลัตช์คอมแอร์เปลี่ยนใหม่หมด flushing น้ำยาคอมเพรสเซอร์แอร์เรียบร้อยนะครับล้างแผงแอร์เรียบร้อยนะครับตรวจเช็คระบบแอร์ทั้งภายในภายนอกล้างเรียบร้อยหกเดือนตรวจสอบครั้งหนึ่งเรียบร้อยนะครับ ไดชาร์จ นะครับผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยเมื่อประมาณ สองแสน โลเสียไม่เสียผมเปลี่ยนยกลูกนะครับขี้เกียจมานั่งดูไดเก่ายังอยู่ที่บ้านอยู่เลยนะครับ อ่ะมีอะไรอีกนะครับที่ผมทำนะครับรถผมเนี่ยยังไม่มีไอกระทุ้งนะนะครับยังไม่มีไอกระทุ้งก็ยังสมบูรณ์ดีอยู่กรองดีเซล สองหมื่น โลผมเปลี่ยนละนี่เดี๋ยวก็ได้รอบเปลี่ยนอีกแล้วนะครับผมเปลี่ยนเลยนะครับถังน้ำมันดีเซลที่อยู่ใต้ กระบะรถเนี่ยผมก็เปลี่ยนนะครับผมก็เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนครับโทษที ยกลงมายกลงมาเสร็จเรียบร้อยก็เอา กรองหยาบออกมาแล้วมาดูว่ามีคราบมีตะกันมีอะไรไหมนะครับเสร็จแล้วก็เอาของเก่าทิ้งเลยซื้อของใหม่ใส่ก็จบไปเรื่องอันนั้นนะครับสิ่งที่ผมทำอีกนะครับก็มีอันนี้เปลี่ยนใหม่ละนะครับ ของเก่ามันเหลืองละนะครับก็ ก็เปลี่ยนใหม่อันนี้ผมมีการติดตั้งนี่ครับกล้องซูมออยเกียร์นะครับอันนี้ของเฮียต้านะครับทีโตช็อปจังหวัดเชียงใหม่ของท่านสีจิ้นผิง นะครับท่านสีไม่ผลิตหรอกผมพูดให้มันตลกนะครับก็ เปลี่ยนใหม่ออยเกียร์ผมก็วิ่งทางไกลก็หกสิบ หกสิบปลายๆนะครับขึ้นเขาก็ประมาณไม่ข้ามเก้าสิบประมาณแปดสิบต้นๆขึ้นเขาก็สบายพัดลมสั่งสั่งด้วยสมิธสวิตช์มือแยกได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับ กรองนะครับกล้องมาทางนี้ ขอขออภัยนะวันนี้แต่งอันนี้ผมกำลังล้างรถอยู่ นะครับอยู่บ้านก็ประมาณชุดนี้นะครับไม่ไม่ไม่ได้ใส่สูทอยู่บ้านนะ ใส่เสื้อกล้ามเกงขากล้วยเนี่ยแหละนะครับ กรองนี้ผมใช้ของ บี เอ็ม ซี นะครับนี่ครับ บี เอ็ม ซี ใช้มาของผมมีสองชุดนะครับสองชุดอันนี้ชุด ชุดที่หนึ่งผมมีสองชุดกรอง บี เอ็ม ซี นี้สองชุดเลย นะครับเพราะว่าดูนะข้างนี้เป็นงี้ข้างหลังสกปรกเห็นไหม นี่สกปรกแต่ข้างหน้านี้เรียบ ข้างหน้าสะอาดเห็นไหมอันนิ้วรูปอันนิ้วมือซ้ายรูป สะอาดอ่ะข้างนี้ สกปรก มันดักฝุ่นได้ดีแต่ลมยังแรงนะครับเพราะฉะนั้น คันนี้ก็ ก็แรงนะครับพูดง่ายๆแรงครับรถผมไม่แรงไม่ได้ครับตามคนอื่นไม่ทันครับปีสองศูนย์หนึ่งแปดละอ๋อคันนี้ พอกรองปุ๊บนะครับก็จะมี remap remap นี้พี่หมู Dyno Art จัดการรีให้อย่าถามผมครับว่าแรงม้าแรงบิดเท่าไหร่ครับผมไม่ได้ dyno test เอาเป็นว่าใช้ได้ก็ มันตอบสนองเท้าผมดีผมก็ใช้ได้แล้วนะครับ ต่อมาหัวฉีดสี่ต้นนี้ ยกขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบเมื่อประมาณ สองแสน สองแสนสอง มั้งนะครับประมาณนั้นหรือ สองแสน ถ้วนจำไม่ได้แล้ว นะครับ ก็ต้องไปมีต้องไปดูประวัติ ไหนๆยกขึ้นมาแล้วนะครับทางประเสริฐดีเซลเชียงใหม่เนี่ยเขาก็เอ็กซเรย์ดูให้เอากล้องจุลทรรศน์ดูให้นะประมาณนั้นนะ มันก็มีฉีกฉีกบ้างสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไหนๆก็ถอดแล้วผมก็ยกเปลี่ยนไป นะครับก็หมื่นกว่า นะครับหมื่นกว่า ตอนนี้ผมกำลังใช้ผ้าลูบนะครับไม่ลูบก็ได้ครับจริงแต่ว่าธรรมดาแหละผมไม่ชอบเอาน้ำล้างเครื่องนะครับแผงฝาครอบผมออกเลยนะครับ เพราะกลับบ้านทุกครั้งผมจะพัดลมเป่า แล้วก็ดูแนวหัวฉีด มีวงมีแหวนมีซีลอะไรรั่วเปล่าถ้ามันมีรั่วก็จะได้เก็บงานเลยนะครับ ฝาวาล์วใช้ของฟาสเทค มันจะดีหรือเปล่าแต่หลักการเขามีอ่านแล้ว ศึกษาแล้วเชื่อถือได้ก็ก็ก็ติดตั้งอะไรก็ตามที่มันศึกษาแล้วเชื่อถือได้คุณก็ไม่ต้องไปขัดมันนะครับ นะครับมันเป็นถังดักไอนะครับเป็นฝาดักไอระบายไอดีกว่าระบายไอ ลดความเค้นของ เครื่องอันนี้ติดที่ ดับเบิลยู พี Oil Plus จังหวัดเชียงใหม่ มีอะไรอีกนะครับแบตเตอรี่นี่ เวลาเดินทางนะครับตกม้าตายเลยนะครับผมนี่ มีเครื่องวัดไฟอยู่แล้วนะครับ ผมก็ใช้เครื่องวัดไฟวัดนะครับสองปีนี้ผมก็เปลี่ยนละนะครับมันไม่เสียบางทีแต่ว่าถ้ามันเริ่มถดถอยผมก็เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนไปใช้คันอื่นของบ้านนะครับไอ้แบตของเดิมก็เก็บไว้อยู่ นะครับถ้าจะ turn ก็ห้าร้อยนะ อันนี้ก็เปลี่ยนมาละอันนี้ซื้อทางเน็ตมายี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ห้าปี นะเขาว่ามันจะแตกตรงนี้ก็ก็มันยังไม่แตกสักทีนะแต่ตัวคอเนี่ยพลาสติกเนี่ยไอ้ ซิลิโคนเนี่ยมันชอบจะฉีกก็ต้องดูด้วย มีอะไรอีกนะครับที่ผม Maintenance ทำเออก็ น้ำยาหม้อน้ำนี่ก็ flushing แล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่เอากล้องขยับไปนู้น น้ำมันบงน้ำมันเบรกไม่ใช่กล้องเดินทางนี้อ่า อ่าไปอีกไปอีกอ่า อันนี้น้ำมันบงน้ำมันเบรกนี่ผมก็เปลี่ยนนะครับ มีการ flushing มีการเช็คว่าน้ำมันเบรกเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าใช้ได้หรือเปล่า นะครับ ส่วน rack พวงมาลัย power นี่ เปลี่ยนแล้วมันเสื่อมมันงอกแงกงอกแงกน้ำมันเข้า ก็จัดการเปลี่ยน มีอะไรอีก นะครับ ที่เปลี่ยนคันนี้ยังมี catalytic นะครับ นะแต่ไม่มี ดี พี เอฟ ไอเรื่องล้าง cat เนี่ยผมก็ใช้วิธีการใส่น้ำยาล้าง catalytic นะครับ เพื่อให้มันดัน แต่ถ้าวิ่งแบบความเร็วคันนี้ cat คงไม่ตัน เพราะว่าวิ่งด้วยความเร็วตลอดมันดันอัดออก ใครที่ประหยัดประหยัดพวกขับช้าๆพวกนั้นส่วนใหญ่ก็จะตัน ท่อร่วม ไอ ดี ล้างแล้วนะครับ ท่อร่วม ไอ ดี ล้างแล้ว อุด อี จี อาร์ เรียบร้อยปิดด้วยแผ่น แล้วก็พี่หมู coding ปิด ด้วยซอฟต์แวร์ให้อีกนะครับ ตอนตอน remap นะโซ่ timing ที่มันอยู่ในเครื่องตรงนี้นะครับ อยู่เนี้ยโซ่หน้าเนี้ยเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเก่ามันเริ่มมันเริ่มดัง นะครับ ดังอาจจะโซ่ยืดสองหรืออาจจะเป็นรางรางดันโซ่เนี่ยมันอาจจะขูดขูดขูดเข้าไป แล้วโซ่มันหย่อนนิดๆก็เลยเปลี่ยน อันนี้ทำที่ศูนย์โตโยต้าล้านนา นะครับ เปลี่ยน คราวนี้ถามว่ามันจะต้องมีอะไรอีกนะครับ คันนี้ก็บำรุงค่อนข้างเยอะนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยผมก็พยายามทำตามปี ตามระยะดีกว่า ตามระยะ แสนโลต้องทำอะไรสองแสนโลต้องทำอะไร ตอนนี้ผมกำลังศึกษาสามแสนโลว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ รถยนต์นี่มันมีเซ็นเซอร์รอบคันนะ อย่าลืมนะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคัน ก็ก็ต้องดูด้วยว่าเซ็นเซอร์จะเสื่อมเมื่อไหร่ ตอนนี้ไอตัว อี จี อาร์ Cooler ผมไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวกำลังพยายามจะเอา ตัดตัวนี้ทิ้งนะครับ ดึงออกก็ได้หรือ ไม่เอาน้ำเข้าไปแล้วนะครับ ต่อใบพัด น้ำ เข้ามาตรงนี้เลย หรือจะถอดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยน oil น้ำมันอ่ะอีกอันหนึ่ง ใต้เทอร์โบตัวนี้มี oil น้ำมันเครื่องเป็นตัวกระบอกเงินเงินนะครับ ผมเปลี่ยนละนะครับ ประมาณเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เพราะว่ารถมันสองแสนกว่าโลแล้วมันไม่เสียนะ แต่พวกนี้นะครับ ถ้ามันแตกมันผุข้างในน้ำกับน้ำมันเครื่องมันจะเข้ามาหากัน ผมก็ ทำที่ศูนย์โตโยต้า ไอ oil เกียร์นี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็แยกนะฮะ ปกติน้ำมันเกียร์เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ใต้หม้อน้ำ เป็น warmer ผมก็เอาออก แล้วมาใช้ oil เกียร์แห้ง นะครับ นอกนั้นมีอะไรอีก อ่ะ มองด้วยตาก็ ไม่รู้อ๋อนี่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 อันนี้ตัวเล็กๆนี่ก็เปลี่ยนละนี่แพงเหมือนกันนะเปลี่ยนที่ศูนย์เลย ผมก็ไม่รู้หรอกของเทียมกับของศูนย์เท่าไหร่แต่ของศูนย์นี้ ไม่แพงธรรมดานะโคตรแพงเลยนะรู้สึกจะสามพันหรือว่ามันไอตัวเล็กๆเนี่ยนะครับเขาเรียกกองเวกกัมนะครับ ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้ก็ดูเหมือนจะต้องเสียตังค์เพิ่มอีกแล้ว นะครับ ระยะก็น่าจะได้นะครับพวกนี้มันจะมีฟิลเตอร์อยู่ข้างใน นะ มีอะไรอีกของพวกนี้นะครับมันก็ต้องตรวจเช็คแล้วก็ดูแลนะครับเวลาดูแลนี่ไม่ได้ดูด้วยตานะทุกอย่างดูด้วยตาไม่ได้เลยบางคนบอกดูรถผมดูดูดีตลอดนะครับดูดีดูด้วยตามันจะดูได้ไงมันดูไม่ได้นะดูด้วยตาเนี่ยนะครับมันก็ต้องดูว่าเฮ้ยไอ้นี่กี่แสนโลแล้วบางคนท่อน้ำเนี่ย ก็มันยังดีอยู่อ่ะใช่ครับเวลาแตกแตกเลย นะครับเวลาแตกแตกมันไม่แตกเส้นนี้สินะครับไอ้แตกเส้นนี้ไม่เห็นจัดจะเอาไปแตกเส้นนู่นข้างๆข้างในนู่นครับข้างล่างแล้วจะถอดทีหนึ่งยุ่งยากนะครับเหนื่อยอีกเหนื่อยเหนื่อยเวลาถอดอีกถอดใช้ไหมเวลาใช้ นะครับทุกอย่างซ่อมได้ผมเข้าใจแต่ทุกอย่างใช้เวลาเทอร์โบพัง ซ่อมได้ไหม ก็ต้องถอดเทอร์โบออกไปดูออกไปแบบนั้นเสียเวลาหมดนะครับมันไม่ได้จบกันแค่ชั่วโมงเวลารถคาราวานเดินทางต่างประเทศนะครับทุกอย่างซ่อมได้ผมเข้าใจนะครับทุกอย่างซ่อมได้ผมเข้าใจ แต่ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ หนึ่งชั่วโมง ห้าชั่วโมงหนึ่งวันสองวันและคาราวานคนอื่นล่ะเขาต้องนั่งรอหรอนะครับมันไม่ได้นะมันไม่ได้ทุกอย่างเราต้องบำรุงก่อนอยู่แล้วนะครับบำรุงเชิงป้องกันเพราะฉะนั้นรถที่เดินทางในคาราวานผมถึงบอกว่า สำหรับรถลูกค้านะถ้าคุณ จัดรถใหม่ได้ จัดรถใหม่แต่ถ้าคุณจัดรถใหม่ไม่ได้ แล้วใช้รถประมาณปีอย่างบกเนี่ยคุณก็ต้องบำรุง เกินห้าปีไปเนี่ย รถหนึ่งถึงห้าปีเนี่ยสบายสบายพอปีที่หกขึ้นไปคุณต้องเริ่มดูแลแล้วถ้าคุณปีที่หกขึ้นไปคุณดูแลเองไม่เป็นขายครับ ขายพูดตรงๆเลยคุณต้องขายทิ้งแล้วซื้อใหม่เพราะคุณดูแลเองไม่เป็นคำว่าดูแลเองเป็นไม่ใช่ว่ายื่นกุญแจศูนย์มาเข้ารับบริการศูนย์ทำอะไรบ้าง ดูนู่นดูนี่ดูนู่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับล้างห้องเครื่องให้ใหม่ๆนะครับฉีดน้ำลงแว็กเป่าปุ๊บปุ๊บพอมันออกมาดูดีคุณก็รู้สึกว่ารถมันมันดีนะครับจริงๆไม่ใช่มันรายละเอียดมันมีกว่านี้เยอะนะครับ อ่ะพักแค่นี้ก็คุยแค่นี้ก่อนนะครับผมขออภัยนะแต่งตัวแบบบ้านๆไปหน่อยทริปนี้ผมเลือกใช้ Bridgestone Alenza ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มั่นใจยึดเกาะทุกโค้งสนับสนุนโดย Cockpit บี คอม Service จังหวัดเชียงใหม่ในปตท.สันทรายหลวง